สวัสดีค่ะทุกคน อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สอง ของซีรีส์วันหยุดที่พวกเราเที่ยวที่ประเทศเนเธอร์แลนด์กันนะคะ ใน อี พี นี้เราเดินทางไปที่เมืองอัมสเตอร์ดัม พวกเราเดินเล่นรอบเมือง เดินล่าตามหาแพนเค้กกิน ไม่ใช่แค่เดินอย่างเดียว พวกเรายังนั่งเรือเล่นรอบเมืองอีกด้วย นอกจากนั้นเรายังได้เห็นบ้านของแอนแฟรงค์ แล้วก็เดินไปพิพิธภัณฑ์ชื่อดังอย่าง Rijksmuseum ด้วยนะ
ตอนนี้ถึงอัมสเตอร์ดัมแล้วค่ะ แล้วก็กำลังเดินเล่นรอบๆเมืองนะคะ กำลังเดินไปใน city center ตอนนี้เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆ
ตึกที่ทุกคนเห็นอยู่ข้างหน้านี้ เป็นหนึ่งในตึก venue คอนเสิร์ตที่ modern ที่สุดในยุโรปเลย และที่นี่ยังเป็นหนึ่งใน jazz venue ที่สำคัญที่สุดในประเทศเนเธอร์แลนด์อีกด้วย นอกจากนั้นด้านบน rooftop ยังเป็นจุดชมวิว เพื่อนๆสามารถมองเห็นวิวเมืองอัมสเตอร์ดัมได้จากข้างบนตึกด้วยนะ นอกจากวันนี้เราจะมาเดินเล่นในเมืองอัมสเตอร์ดัมกันแล้ว ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักความเป็นมาของเมืองอัมสเตอร์ดัมกันก่อน ประวัติศาสตร์ของเมืองอัมสเตอร์ดัมเริ่มต้นจากการเป็นหมู่บ้านชาวประมงในศตวรรษที่ สิบสอง ก่อนจะกลายเป็นศูนย์กลางการค้า การเงิน แล้วก็การเดินเรือที่สำคัญในศตวรรษที่ สิบเจ็ด ซึ่งก็เป็นยุคทองของเนเธอร์แลนด์นั่นเอง ในศตวรรษที่ สิบเจ็ด trade ระหว่างเอเชียรุ่งเรืองมาก ทำให้อัมสเตอร์ดัมกลายเป็นเมืองที่มั่งคั่ง ดึงดูดผู้คนแล้วก็นักธุรกิจมากขึ้นให้มาที่เมืองนี้ เป็นเพราะความเจริญทำให้คนย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองอัมสเตอร์ดัมเยอะมาก เกิดเป็นชุมนุมแออัดขึ้น และต้องขยายเมือง ภายใน ห้าสิบ ปี ในเมืองอัมสเตอร์ดัมมีขนาดใหญ่ขึ้นมากกว่าเดิมถึง สี่ เท่า เพื่อนๆเห็นอย่างที่เราเห็นไหม อันนี้เขาเป็นป้ายห้ามฉี่ในที่สาธารณะ สงสัยมีคนทำเยอะเขาถึงต้องออกกฎแบบนี้ขึ้นมา เดินมาเรื่อยๆ แล้วก็มาเจอ local market ของที่นี่ ถ้าเป็นที่ประเทศไทยก็คงเปรียบเสมือนตลาดนัดแถวๆบ้าน ของที่ขายที่นี่มีหลากหลายมาก เขาขายทั้งดอกไม้ เบเกอรี่ ของกิน ชีส แล้วก็พวกเครื่องประดับต่างๆ แล้วแถมยังมีภาพวาดด้วยนะ ราคาเขาไม่แพงมาก แถมอาหารที่ขายก็หลากหลาย เขาทำให้เห็นกันสดๆ ใหม่ๆ ต่อหน้าเลย ตอนนี้เรากับเซฟก็ยังไม่ได้กินอะไรกันมาตั้งแต่เช้านะคะ พวกเรากำลังเดินหาร้านแพนเค้ก วันนี้เราสองคนใจตรงกัน คิดเหมือนกันเลยว่าอยากกินแพนเค้กเช้านี้ ระหว่างเดินหาร้านแพนเค้ก แล้วก็เก็บบรรยากาศในเมืองมาให้ดูกัน เจอแล้วร้านแพนเค้กร้านที่หนึ่ง เราเพิ่งมารู้ว่าร้านนี้เขาเป็นร้านแพนเค้กชื่อดัง เป็นร้านแพนเค้กที่เล็กที่สุดในยุโรปเลยนะ ภายในร้านเขามีแค่สี่โต๊ะ รับลูกค้าได้แค่สิบแปดคน ร้านนี้มีเอกลักษณ์ก็คือลูกค้าทุกคนต้องขึ้นบันไดแคบๆไปที่ชั้นสอง ซึ่งร้านตั้งอยู่ชั้นสองของตึกเก่าที่สร้างตั้งแต่ปี หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเก้า แต่ร้านเปิดเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ในร้านเขาตกแต่งแบบครีเอทีฟมากๆ เขาห้อยกาน้ำชาของดัชแบบดั้งเดิมบนเพดาน เราว่าแบบนี้ก็ดูแปลกตาแล้วก็มีเสน่ห์ไปอีกแบบ
ร้านแพนเค้กคิวเต็มนะคะ มันเป็นร้านเล็กๆ ชั้นอยู่ชั้นข้างบน จริงเราก็ไม่รู้นะว่าร้านมันจะเล็กขนาดนั้น มีอยู่ประมาณแค่ประมาณสี่ห้าโต๊ะ เขาบอกว่าร้านเต็มจนถึงวันจันทร์หน้า <laughs> ก็เลยตอนนี้ก็ต้องหาร้านใหม่กินค่ะ แต่ว่าวันนี้อยากกินแพนเค้กกัน ก็คงจะไปหาร้านแพนเค้กร้านอื่น
บ้านเมืองที่นี่เขามีซอกเล็กซอกน้อยเยอะมากๆ พวกเราเดินเล่นกันเพลินเลย แถมร้านอาหารที่นี่เขาตกแต่งกันสวยมากๆ ดูมีเอกลักษณ์แล้วก็มีเสน่ห์ โดยเฉพาะบ้านแล้วก็ตึกอาคารที่ประดับไปด้วยต้นไม้ สีเขียวขจีของต้นไม้ตัดกับสีแดงอิฐของอาคารดูสวยดี เพื่อนๆว่าไหม นอกจากร้านอาหาร เมืองอัมสเตอร์ดัมยังเป็นเมืองที่มีร้านเบเกอรี่เยอะมากๆ ร้านนี้เราเดินผ่าน กลิ่นหอมทนไม่ไหวจนเราต้องหยุดถ่ายภาพเก็บไว้ และแล้วเราก็มาถึงร้านแพนเค้กร้านที่สอง จริงๆแล้วร้านนี้เป็นร้านที่สาม เพราะว่าร้านที่สองที่พวกเราเจอ เช็คราคาอาหารแล้วราคาแพงมาก พวกเราเลยรีบเดินผ่าน ร้านนี้ชื่อว่าร้าน The Happy Pig Pancake Shop ร้านนี้รีวิวดีราคาไม่ค่อยแพงมาก พวกเราเลยตัดสินใจเข้ามากินที่ร้านนี้ แพนเค้กรสชาติเขาอร่อยดี แต่เราว่าพอชั่นเขาขนาดเล็กไปหน่อย
คนตอนนี้ฝนตกนะคะ เรากำลังเดินไป museum เดินไปพิพิธภัณฑ์ แต่ว่าเราคงไม่มีเวลาเดินเข้าไปชมในพิพิธภัณฑ์ แค่จะไปดูในตัวตึกเฉยๆ แล้วก็ไปเข้าห้องน้ำด้วย <laughs> แต่ว่าหลังจากที่เราไป museum เราก็จะไปขึ้น boat tour เราจองตั๋วตอนบ่ายสองครึ่ง ทัวร์จะใช้เวลาทั้งหมดประมาณ เจ็ดสิบห้า นาที เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไง จริงๆ แล้วคราวที่แล้วที่เรามาอัมสเตอร์ดัมใช่ไหมครั้งแรก เราก็ขึ้น boat tour นะ แต่ว่ามันก็นานมาแล้ว ครั้งก่อนเราเราไปคนเดียว ครั้งนี้เราจะไปกับเซฟ น่าจะสนุกกว่าไปคนเดียว เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
จากประสบการณ์ท่องเที่ยวของเราในหลาย ๆ ครั้ง บทเรียนสำคัญที่เราเรียนรู้มาก็คือ สถานที่ท่องเที่ยวนั้นจะน่าจดจำมากขนาดไหน มันขึ้นอยู่กับความรู้สึกของเราแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในทริปนั้น ๆ ส่วนตัวแล้วเราคิดว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานที่มากเท่าไหร่ จะขึ้นอยู่กับว่าเราใช้เวลาของเรายังไง เราใช้เวลากับใคร แล้วก็เจอเรื่องอะไรบ้าง ความประทับใจแล้วก็ความทรงจำที่ดี จริง ๆ แล้วสร้างได้เริ่มต้นจากตัวเราเองแล้วก็คนข้างๆ ดังนั้นไปเที่ยวทั้งที อย่ามัวตามลุยเที่ยวแต่สถานที่ใน list หยุดพักบ้างสร้างความทรงจำฉบับของตัวเราเอง จบกันไปแล้วสำหรับข้อคิด เดี๋ยวเราไปชมเมืองอัมสเตอร์ดัมกันต่อดีกว่าค่ะ เพื่อนๆเห็นตึกข้างหน้านี้ไหม ตึกนี้เป็นตัวอย่างของสถาปัตยกรรมแบบดั้งเดิมของชาวดัตช์ ซึ่งก็คือตัวตึกจะทำจากอิฐ และในส่วนหลังคาจะมีลักษณะเป็นหน้าจั่วแบบขั้นบันได ตึกที่ทุกคนเห็นอยู่ข้างหน้านี้เป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์ Rijksmuseum ตึกนี้เขาได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในตึกที่มีความสวยงามที่สุดในอัมสเตอร์ดัมเลย พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ยังเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ใหญ่ที่สุด และก็มีคนเข้าชมมากที่สุดในประเทศเนเธอร์แลนด์ งานศิลปะภาพวาดที่สำคัญที่แขวนโชว์ที่นี่ก็คือ ภาพวาดของศิลปิน Rembrandt The Night Watch และภาพวาดของศิลปิน Vermeer The Milkmaid พวกเราจอง boat tour กับบริษัท Blue Boat ราคาตั๋วคนละ สิบหกยูโรห้าสิบเซนต์ หรือประมาณ หกร้อยห้าสิบ บาทไทย เราว่าราคาไม่แพงเลยเมื่อเทียบกับเวลาทัวร์ทั้งหมด เจ็ดสิบห้า นาที
Yep.
Yes, perfect. In the blue box, there are headphones for the audio guide.
Okay, thank you.
And
Hello. Thank you.
หลังจากได้รับการต้อนรับแล้วก็การทักทายจากทางเจ้าหน้าที่ พวกเราก็ได้หูฟังกันมาคนละคู่ พวกเรามาถึงก่อนเวลา สิบ นาที คนบนเรือไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เราเลยเลือกที่นั่งได้ บนเรือเขามี Audio Tour Guide ซึ่งเราก็สามารถเลือกภาษาได้ เสียดายที่บริษัททัวร์นี้เขาไม่มีภาษาไทย เราก็เลยต้องเลือกภาษาอังกฤษแทน วันนี้โชคไม่ดีฝนตก แต่ว่าเราเหลือไปเห็นบนโต๊ะเขามีที่ปาดน้ำฝนให้ด้วยนะ ตอนนี้ก็เริ่มออกเดินทางแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะไปเจออะไรกันบ้าง บ้านริมคลองที่ทุกคนเห็นส่วนใหญ่เคยเป็นโกดังเก็บสินค้าในยุคที่เมืองอัมสเตอร์ดัมเป็นจุดศูนย์กลางการค้าแล้วก็การแลกเปลี่ยน เพื่อนๆเห็นส่วนตะขอที่ยื่นออกมาตรงหลังคาบ้านไหม อันนี้เขาใช้สำหรับยกของเข้าบ้าน หรือในสมัยก่อนตะขอพวกนี้ก็จะช่วยยกสินค้าอย่างเช่นพวกโกโก้แล้วก็น้ำตาลขึ้นไปข้างบนบ้าน เพื่อนๆอาจจะสังเกตเห็นได้ว่าด้านหน้าของตึกในเมืองอัมสเตอร์ดัมส่วนใหญ่จะแคบมาก อันนี้เป็นเพราะเมื่อก่อนเขาเก็บภาษีตามความกว้างของหน้าบ้านนั่นเอง ส่วนหอคอยที่เห็นอันนี้เป็นหอระฆัง ซึ่งสมัยก่อนเขาจะใช้ตีเตือนภัยเมื่อเมืองถูกบุกรุกหรือว่าถูกโจมตี ทุกคนเห็นเรือที่ถูกเปลี่ยนเป็นบ้านไหม เพราะเมื่อก่อนที่อยู่อาศัยในเมืองมีไม่เพียงพอ คนก็เลยต้องเปลี่ยนเรือเป็นบ้าน ในปัจจุบันเขาอนุญาตให้คนที่มีลายเส้นเท่านั้นที่สามารถอยู่บนบ้านเรือได้ และตอนนี้ก็ไม่มีการออกลายเส้นใหม่อีกแล้ว นั่นก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการล่องเรือของพวกเรา เดี๋ยวตอนนี้พวกเราพักเบรกแล้วไปหาอะไรกินรองท้องกันก่อน ก่อนที่จะเดินไปบ้านแอนแฟรงก์กันค่ะ
ทุกคนตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะคะ เรากำลังเดินไปบ้านแอนแฟรงค์ เพื่อนๆทุกคนที่เรียนโรงเรียนเดียวกับเราเรารู้นะว่าถ้าดูวิดีโอนี้อยู่ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดู เพราะว่าตอนที่เราเรียนที่โรงเรียนใช่ไหมคะ ชั้นภาษาอังกฤษของเราอ่ะเขาให้อ่านหนังสือไดอารี่ของแอนแอนแฟรงค์ เดี๋ยววันนี้เรากำลังจะไปบ้านแอนแฟรงค์ของจริงที่ เคยอ่านในหนังสือ
ใครที่ไม่รู้จักแอนแฟรงค์ แอนแฟรงค์ก็คือเด็กชาวยิวคนหนึ่งที่หลบหนีกองทัพของฮิตเลอร์ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ระหว่างที่หลบหนีและพักที่อัมสเตอร์ดัม แอนแฟรงค์ได้เขียนไดอารี่บันทึกเรื่องราวของเธอไว้ ไดอารี่ของเธอเป็นแรงบันดาลใจและก็เครื่องเตือนใจให้คนรุ่นหลัง ถึงการรักษาสิทธิมนุษยชนและความเท่าเทียมกันไม่เหยียดหยามเชื้อชาติ ในส่วนของย่านโคมแดงเขาจะห้ามถ่ายภาพ ที่นี่การค้าประเวณีเป็นอาชีพที่ถูกกฎหมาย นอกจากนั้นเขายังเปิดเสรีเกี่ยวกับการบริโภคกัญชาอีกด้วย อัมสเตอร์ดัมถือว่าเป็นเมืองแห่งความเสรีตัวจริง เพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่องนี้บ้าง พูดคุยกันใต้วิดีโอได้นะคะ นั่นก็เป็นทั้งหมดสำหรับวันนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบวิดีโออย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กดติดตามช่องพวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน เจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ